น้ำมันเหลือ ปลาแดกเด้อพี่น้องปลาแดก ดึก เดือนเดือน บ่แจ้ง บ่มีแสงที่สว่าง มืดคือความหักอาย ในใจน้องส่องบ่มี ละแม่นในศาสตร์นี้ อ้ายนั้นฮักแต่เธอหลาย สาธุเด้อศาสตร์สิมา คันมีใจ หากพี่ชาย แน่เด้อ น้อง ก่อนอื่นกล่าวกันว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนนะครับผมมื้อนี้พ่อบักคิดฮอดอินดี้ Limited นะครับมื้อนี้ก็ได้อยู่สวน เกษตรนะครับสวนนั้น สวนผมนี่ละ มื้อนี้มานั่งกินตำบักโทนะครับ กี่ก็อาจจะล้ำผิดล้ำถึงนะพี่น้องเลยบรรยากาศ สวยๆครับ บรรยากาศเที่ยงๆนะผม มื้อนี้คิดอยากตำบักทั่วนะครับกับอันได้ปิ้งไก่มา ปิ้งไก่ไปซื้อยุ่น บ้านโคก นะครับ ปิ้งไก่ตัวหนึ่ง นั่งอยู่ใต้ห่ม กระทกลกนะครับพี่น้องห่มเสาวรสนะครับ นี่แหละ เป็นพันธุ์ ไอ้แดงมณีนะครับโบแดงสยามโมพีชแดงมณีพะนะผมซื้อนักมวยแล้วตน นี่ตำบักทั่วนะพี่น้อง ตำบักทั่วใส่กระโคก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  นี่มาคนเดียวนะจ๊ะเธอนะครับนะครับ ปาดปักเลนลงไป นะครับ เลน นาว ผู้ลงคนกับบีบดิผู้ลงคนนั่นผู้กระเจ้าใส่เบิดล้วนแหมพี่น้อง ผมบ่บีบบ่ได้ดอกมันบ่เป็นน้ำ นะครับ เอาบีบก่อนค่อยใส่ ที่จังเพิ่นว่าการเพิ่นพาเฮ็ดนะ ที่ว่า ลื่นความเพิ่นนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้พ่อบักคิดฮอดอินดี้ Limited เนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย สวยมึงแย่งกันนะครับพักนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับ เพราะว่า บ่มีเวลานะครับเอาตามตรงโอเซ็ตบัดนี่ละ <laughs> บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปส่วนโตเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ทุ่มเทให้กับ งานไม่ว่าจะเป็นงานหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็น ถ่ายคลิปของสีแดงตำแหลกนะครับแล้วก็ ชีวิตบ่คือกันนะครับ เป็นช่องทางการรับชมกันใส่วิถีอีสานโอ้ยเว้าผิดๆถูกๆนะ ดู อ๋อโถ่ เรียกง่ายคิดฮอดได้เหนียวมานี่ ใส่นะครับ ใส่ปลาแดกเขา ตักมา3ตัว นะ ถูกคนบ้ายังดมปลาแดกนะพี่น้องเอ้ยเอ้า เห็นบ่บุเนาะ <coughs> มาที่นี่พี่น้องนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมกับ ฝีมือตำ บักโท นะครับกับ ปิ้งไก่เป็นโตพี่น้อง นะครับผมปิ้งไก่บ่ได้ปิ้งเองเด้อเพราะว่าไปขีดตัวอีกละ ไปซื้อมานะครับ <laughs> เอาซิมมึงซิมเลยล่ะมาใส่รวดบัดนี้พี่น้อง มา เอา บ่แซ่บให้เจ๊ปาก โอ้ เอามาจากใส่ผักกระเนียงพี่น้อง ขยับเลย เห็นบ่พี่น้อง บักกระทบโลกผมปลูกไว้ ต้องน้อยได้กินมาครับ เดือนนึงสุกเต็มต้นด้วย คนอย่างรูปก็รอเห็นแล้วกินกระแสบโอ้ตาย เสียดายเมียบ่มีพี่น้องเอ้ยวาซาน <laughs> เดี๋ยวกิน นี่จะสลบอะไร บ้าสูตรตอนปลาแดกนะ ผู้ขากินบ่เป็นเนาะ เสียงล้มเสียงอันนี้อาจจะหลายนะพี่น้องเสียงแทรก ถึงอัน เพิงน้อยนะครับ เพิงน้อยมาตอม อัน ตอมเกสรบักกะโลกๆนะครับพี่น้อง เว้ย ยังไง อุ้ย อุ้ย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  เดียกนะ ตอนน้อยๆกันยังเต็มมืออยู่ จับตัว วิธีไทยบ้านนะครับ กินมันจะหน่อยพี่น้อง มากินกับ มันบ่แม่นเจ้าของนะครับ ด้านหลังนี่เป็นบ่อตกปลานะครับ บ่อตกปลาผู้ช่วยดุลฟิชชิ่งนะครับ ลงทุนไปแล้ว200,000เปิด2เทื่อ ไม่ต้องพูดถึงว่ากำไรหรือขาดทุนตอนนี้บอกเลยสิปีนึงละ ย้อนอันโควิดก็ดักเนี่ย ไม่ใช่เสียงทางว่า ส่งผลกระทบเบ้อเลยพี่น้องเลย มักขาพี่น้อง แซ่บเลย แซ่บต้นหลา แซ่บต้นหลา ว้าย ผมกินตำไหม นี่นะแม่ ตอมคก ต้องเสียงผึ่งต้องเสียงแมงวันพี่น้อง ผักขะแยงปลูกเองนะครับ ของงาไปกินหอดไปก่อน ช่วงนี้ผมก็กำลัง สร้างผลงานเพลงนะครับ ฝากติดตามกันได้เร็วๆนี้นะครับ กับซิงเกิลแรก <laughs> นั่น ซิงเกิลแรก ของผมนะครับ เดี๋ยวเพลงอีหยัง แถลงอีกทีนึงครับแถลงพวกนี้ ใส่คำว่าแถลง ก็มีหลายผลงานเพลงนะครับที่ผมเขียนไว้นะครับ แต่ช่วงนี้ปลายปากกาผมก็ยังบ่ เข้มพอนะครับ ปลายปากกายังบ่เข้มพอก็คือ ประสบการณ์นะครับ ด้านออก ตัวหนังสือออกไปแต่ละอันแต่ละอย่างนี่ผมยังบ่ไปถึง ขั้นที่ว่า เขียนเพลงขายได้นะครับ ช่วงนี้ก็ดองไว้ประมาณ10 กว่าเพลงนะครับเขียนเองร้องเองนะครับส่วนอะไรก็จะฟังเองคนรอบข้างนะครับ ฟังก่อน เพลงหลักๆนะครับ ก็มีคิดฮอดได้บ่ ตกนรกความฮัก อยู่ส่วนใดใจก็เจ็บ แล้วก็แรงกดดันหักนะครับ แล้วก็โลกใบที่สอง หาเพลงเลยเนาะ นะครับ ช่วงนี้ก็พยายามเขียน แล้วก็ร้องแล้วก็ฟังเอง นะครับ เป็นกรณีศึกษาก่อนนะครับว่าเพลงผมควรไปแก้หม้องใด ส่วนนั้น เสนอตัวจะคว้างไว้เป็นพระเอก MV เพิ่ง เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวฝากติดตามอีกเทื่อนึงนะครับผม สำหรับเพลงกูแค่ คนเคยโง่นะครับกูแค่คน เคยโง่นะครับ กูแค่เคยโง่ว่าผิดวะ ของพี่เอมมี่เสียวหูนะครับผลงานเพลงเร็วๆนี้นะครับ โปรเจกต์นี้อยู่ในภายใน1 เดือนในเดือนนี้ครับน่าจะได้ฟัง เราจะได้เห็นพ่อพี่ทอดเนี่ย ไปเพี้ยนผ่านแถวในกล่องนะ ไปฝึกงานพี่น้อง ฟ้าครึ้มแล้ว แต่บ่ตกจักเทื่อฝน แปลก พอแรงหลาย ยังไงบุ ตกแท้ๆมื้อนี้ ก็อยากซอยน้ำนะพี่น้องนี่ เบาๆเลยนี่ คือเสียงเบาๆ ขอโทษขออภัยนะครับกินแล้วก็เอื้อมบางทีแหละคนอิ่มเนาะสู ง่วน ง่วนน้อง นี่ตัวซาวแบบนี้ บักกระทกโลก เนี่ยไปเห็นบ่พี่น้อง เต็มอยู่นะ ได้ พวกโลกได้5 เดือนนะครับ เป็นหมากแล้ว ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ4 ต้น 300บักกล้วย ด้านหน้าของผมเป็นปลากล้วย ผมปลูกแถวละ20 ต้นนะ กล้วยน้ำว้า20กล้วยหอมกำแพง10นะครับผมมาลงรอบแรกเลย ต้นกล้วยน้ำเห็นอยู่พี่น้อง กล้วย7 เดือนนะครับ อิ่มแล้วพี่น้องเลย กินบ่ได้หลายนะครับ แต่ก็อยากมากิน บอกกับพี่กับน้องผ่าน วิดีโอเนี่ย เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้พ่อบักคิดฮอด อินดี้ Limited นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปต่อๆไปนะครับ ยังมันอยู่เลย ปลาแดกเด้อพี่น้องปลาแดก หมกเค็มก็อยู่บ่ได้ว่ากินปลาแดกคักมัน แต่ก็แซ่บพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ไปก่อนพี่น้องเอ้ยอิ่มแฮงครับ จังไดก็พบ พ่อกันไหม พบพ่อกันไหมในพี่หน้านะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ